สวัสดีค่ะเด็กๆป.1 ทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบทดสอบค่ะ คุณครูจะมาทดสอบเด็กๆนะคะว่านักเรียนเนี่ยเรียนจบไปแล้วนะคะในเรื่องหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชเนี่ยเรียนจบไปแล้วเนี่ยเราได้มีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทดสอบนะคะ พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืชค่ะนักเรียน สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืชเนี่ยมีอะไรบ้างคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างเอ่ย มีผลค่ะ เห็นไหมนักเรียนเห็นผลไหมเอ่ย ผลข้างในผลมีอะไรคะ มีเมล็ดค่ะนักเรียนนะผลเนี่ยลักษณะของผลก็บางผลก็กินได้ใช่ไหมคะ บางผลก็กินไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ดอกค่ะ ลักษณะของดอกนะคะจะมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ลักษณะที่เราจะใช้ใน ดอกไม้เนี่ยมาล่อแมลงเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงคะ มีสีสวยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ แมลงถึงจะมาตอมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะก็เป็นอะไรคะ เมล็ดค่ะนักเรียน เมล็ดเนี่ย ทำหน้าที่ขยายพันธุ์ใช่ไหมคะขยายพันธุ์เป็นยังไง เมื่อหล่นลงดินเนี่ยเมล็ดก็เป็นไงคะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะลำต้น ลำต้นทำหน้าที่อะไรคะลำเลียง น้ำนะคะ แล้วก็อาหารนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั่นเองนะคะลำเลียงจากไหนจากรากใช่ไหมคะ เพราะว่ารากเนี่ยทำหน้าที่อะไรเอ่ย ดูดน้ำและธาตุอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าสู่ลำต้นแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ ต่อไปใบทำหน้าที่อะไรคะ ใบทำหน้าที่สร้างอาหารค่ะ สร้างอาหารจากอะไร จากแสงแดดนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าดอกเนี่ยนักเรียน ดอกเนี่ยทำหน้าที่ล่อแมลงนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ค่ะทำหน้าที่ล่อแมลงแล้วสืบพันธุ์นะคะ ลักษณะที่จะล่อแมลงได้ดีเนี่ยของดอกคือ ต้องมีสีสวยค่ะนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ แมลงต่างๆถึงจะมา ตอมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาเข้าให้นักเรียนนะคะ เขียนในสมุดเลยนะคะ สมุดวิทยาศาสตร์นะคะ เขียนแบบทดสอบเรื่องหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชนะคะ เขียนลักษณะแบบนี้เลยเหมือนที่คุณครูส่งไปให้นะคะ เพื่อเราจะมาทดสอบ แต่ก่อนที่จะทดสอบเนี่ยคุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ ในสิ่งที่เราเรียนมาในเรื่องพืชนะคะ เมื่อกี้ครูก็พูดไปคร่าวๆแล้วเนาะ ต่อไปมาเข้าสู่เลยค่ะ เข้าสู่ในเรื่องนะคะ โครงสร้างของพืชนะคะ นักเรียนมีอะไรบ้างคะโครงสร้างของพืชก็มีใบค่ะนักเรียนใบทำหน้าที่อะไรคะ สร้างอาหารค่ะนักเรียนต่อไปค่ะลำต้นทำหน้าที่อะไรคะลำต้นทำหน้าที่ ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงน้ำธาตุอาหารนะคะต่อไปนะคะดอกค่ะ ดอกอย่างที่คุณครูบอกดอกเนี่ยมีหน้าที่ล่อแมลงใช่ไหมคะแล้วก็ทำหน้าที่สืบพันธุ์ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะก็มาดูผลและเมล็ดค่ะทำหน้าที่อะไรคะผลและเมล็ดก็ทำหน้าที่ ขยายพันธุ์เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะต่อไปก็มาดูรากนะคะนักเรียนรากทำหน้าที่อะไรเอ่ยรากทำหน้าที่ ยึดลำต้นกับดินดูดน้ำและธาตุอาหารนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเราก็มาดูเลยนะคะว่าคุณครูจะมีอะไรมาให้นักเรียนดูผลไม้ค่ะนักเรียนน่ากินมากเลยนะคะคุณครูอยากกินมะละกอแล้วสิ มะละกอเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่ามะละกอเนี่ยมีเมล็ดที่อยู่ในเนื้อมะละกอเนี่ยมีเมล็ดเดียวหรือว่าหลายเมล็ดคะ หลายเมล็ดเลยเห็นไหมคะต่อไปมาดูอะไรอีก ลำยองโอ้ไม่ใช่ลำไยนะคะนักเรียนลำไยนะคะลำไย มีเมล็ดอยู่ในผลเนี้ย กี่เมล็ดคะ แค่เมล็ดเดียวนะคะจำไว้นะคะ ลักษณะของเมล็ดนะคะนักเรียนลักษณะของเมล็ดแต่ละ ผลไม้เนี่ย เป็นยังไงนะคะยกตัวอย่างมะละกอเนี่ยมีหลายเมล็ดค่ะลำไยมีแค่เมล็ดเดียวไหนใครเคยกินลำไยบ้างนะคะมี1เมล็ดไหมคะมีแค่เมล็ดเดียวหรือว่า1เมล็ดนั่นเองนะคะต่อไปค่ะมาดูน้อยหน่าใครเคยกินน้อยหน่าบ้างน้อยหน่าเนี่ยนักเรียนมีหลายเมล็ดไหมคะน้อยหน่า มีหลายเมล็ดนะคะน้อยหน่าเนี่ยมีหลายเมล็ดมากๆเลย เหมือนกับมะละกอเลยแต่ก็ไม่เท่ากับมะละกอใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูต่อไปค่ะนักเรียน แตงโมเนี่ยมีหลายเมล็ดไหมคะแตงโมก็มีหลายเมล็ดค่ะเห็นไหมคะดำๆเต็มเลยนะคะน้อยหน่าก็มีหลายเมล็ดเห็นไหมคะดำๆเต็มเลยส่วนลำไยมีแค่เมล็ดเดียวเห็นไหมคะ ผลมะละกอก็มีเมล็ดหลายเมล็ดเหมือนกันนะคะต่อไปมาดูผลมะม่วงค่ะนักเรียนโอ้โหอยากกินมะม่วงอีกแล้วคุณครูอยากกินผลไม้ที่อยู่ตรงหน้ามากๆเลยเด็กๆนะคุณครูเป็นคนที่ชอบทานผลไม้มากๆเลยนะคะ มะม่วงนะคะนักเรียนนี่ค่ะเห็นไหมคะมะม่วง อยากกินมากๆเลยมะม่วงนะคะมะม่วงมีกี่เมล็ดคะนักเรียน ผลมะม่วงมีกี่เมล็ดเอ่ย มีแค่เมล็ดเดียวนะคะเห็นไหมคะเมล็ดของมะม่วงมีแค่เมล็ดเดียวนะคะ ทีนี้นักเรียนจำไว้นะคะ เผื่อคุณครูไปออก ข้อสอบถามว่า ผลไม้ในข้อใดมีเมล็ดเดียวนะคะนักเรียนก็ต้องตอบให้คุณครูให้ได้ว่ามีลำไยหรือว่ามะม่วงนั่นเองที่มีเมล็ดเดียวแต่ถ้ามีหลายเมล็ดล่ะคะผลของ ผลไม้ชนิดใดนะคะมีหลายชนิดมีอะไรบ้างคะมีมะละกอแตงโมแล้วก็น้อยหน่าใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูอีกค่ะว่าโอ้โหนักเรียนเพื่อนๆนักเรียนเนี่ยกำลังวิ่งไปรอบสระเลยเห็นไหมคะวิ่งไปรอบสระเพื่อ ไปส่องดูอะไรคะ ไปส่องดูสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ในน้ำค่ะนักเรียนเห็นไหมเขาถืออะไรไปด้วยแว่นขยายใช่ไหมคะแว่นขยายทำหน้าที่ ขยายสิ่งเล็กๆให้เป็นไงคะมองดูให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แล้วในลักษณะสระน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างคะเด็กๆมีต้นธูปฤาษีนักเรียนเคยเห็นไหมคะนี่ต้นธูปฤาษีสวยมากนะคะ ใช้เป็นบางคนบอกว่าดอกหญ้านะคะแต่บ้านคุณครูที่ต่างจังหวัดเนี่ยคุณครูเรียกว่าดอกหญ้านะคะเด็กๆเนาะแล้วก็มีปลาค่ะนักเรียนมีกุ้งมีหอยค่ะมีกบแล้วก็มีอะไรคะที่อยู่ในน้ำอันนี้เป็นพืชใช่ไหมคะ มีอันนี้เป็นพืชค่ะอยู่ในน้ำคือบัวค่ะแต่ต้นธูปฤาษีล่ะคะอยู่ในน้ำหรือว่าอยู่บนบกคะ อยู่บนบกนะคะนักเรียนเห็นไหมคะบัวคืออาศัยอยู่ในน้ำจำไว้นะคะต่อไปค่ะ มาดูกันนะคะพืชที่เกิดบนบกนี่เด็กคนนี้เขามา เดินมาข้างถนนนะคะแล้วก็ไปเห็นต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยก็เกิดอยู่บนบกค่ะมีหญ้าด้วยต้นทานตะวันก็เกิดอยู่บนบกนะคะตำลึงก็เกิดอยู่บนบกไหนนักเรียนเคยเห็นใบตำลึงไหมคะต้นตำลึงไหมคะต้นตำลึงเนี่ยนะคะจะเป็นไม้เลื้อยนะคะนักเรียนเลื้อยไปนะคะเลื้อยไปตามที่ต่างๆนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ต่อไปนะคะก็มาดูเลยนะคะ ขอทบทวนเรื่องกระบองเพชรอีกนะคะนักเรียนนะในทะเลทรายเนี่ยนักเรียนพืชที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากใบเป็นอะไรคะ เป็นหนามใช่ไหมคะจำไว้นะคะในพืชที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยเขาจะมีการดำรงชีวิตโดยการปรับเปลี่ยนใบเป็นหนามนะคะเพื่อลดการคายน้ำนะคะหรือว่ากักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นานๆนะคะส่วนต้นกระบองเพชรเนี่ยนักเรียน ต้นกระบองเพชรเนี่ยจะใช้ลำต้นในการเป็นไงคะสร้างอาหารนะคะพืชต่างๆนักเรียนอย่าสับสนนะคะพืชต่างๆเนี่ยจะใช้ใบในการสร้างอาหารแต่มีต้นกระบองเพชรเท่านั้นนะคะที่ใช้ลำต้นในการสร้างอาหารนะคะเห็นไหมคะว่ากระบองเพชรเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทรายมีการปรับตัวโดยลดรูปใบให้มีขนาดเล็กแหลม แข็งคล้ายหนามเพื่อลดการสูญเสียน้ำนั่นเองจำไว้นะคะและมีการกักเก็บน้ำไว้ภายในลำต้นนะคะทำให้ลำต้นนั้นอวบน้ำนะคะนักเรียนจำเอาไว้เลยนะคะว่า ไม่ใช่แค่ต้นกระบองเพชรค่ะนักเรียนพืชที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยเขาจะมีการปรับตัวโดยการใบเนี่ยจะกลายเป็นหนามนะคะเพื่อลดการสูญเสียน้ำลงไปนั่นเองนะคะเพราะว่า ที่ทะเลทรายเป็นยังไงคะแห้งไหมคะแห้งค่ะนักเรียน นะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำแบบทดสอบข้อที่1เลยค่ะนักเรียนฟังโจทย์คุณครูดีๆนะคะจำได้ไหมคะเมื่อคุณครูอ่านโจทย์นะคะให้นักเรียนเลือกแค่ช้อยกอไก่ขอไข่คอควายไปเติมลงใน ข้อที่1เท่านั้นเลือกไปแค่1ข้อนะคะนักเรียน ข้อที่1โจทย์ถามว่า ข้อใดคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชทั้งหมดค่ะนักเรียนข้อใดคือสิ่งมีชีวิตเป็นพืชทั้งหมดกอไก่ต้นส้มโอ ต้นชบาต้นกุหลาบเป็นพืชทั้งหมดไหมคะคำว่าต้นนะคะขอไข่ ต้นส้มโอ ต้นชบาแมว ทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าคอควายคะนักเรียนต้นกุหลาบต้นมะนาว สุนัข ข้อไหนคะนักเรียนที่เป็นพืชทั้งหมดเลยกอไก่ต้นส้มโอต้นชบาต้นกุหลาบขอไข่ต้นส้มโอต้นชบาแมวคอควาย ต้นกุหลาบต้นมะนาวสุนัขข้อไหนคะการนักเรียนก็เลือกไปเติมใน ข้อที่1ได้เลยนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ ผลของพืชข้อใดที่มีเมล็ดเดียวอ๋อเมื่อกี้นี้คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังแล้วใช่ไหมคะดูรูปก็รู้แล้วว่านักเรียนเห็นไหมคะ ผลของพืชข้อใดที่มีเมล็ดเดียวคะนักเรียนกอไก่น้อยหน่าค่ะน้อยหน่าเนี่ยเป็นพืชที่มีเมล็ดเดียวไหมคะหรือว่าข้อขอไข่คะ ขอไข่มะม่วงค่ะ อันนี้คือเมล็ดมะม่วงนะคะดูเอานะหรือว่าข้อคอควายคะนักเรียน ฝรั่งค่ะนี่ค่ะเมล็ดของฝรั่งค่ะ อันไหนคะที่มีเมล็ดเดียวก็ขอหรือว่าคอ เลือกลงไปเติมในข้อที่2เลยนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะ ส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารโอ้โหง่ายมากเลยนักเรียนส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารกอไก่ดอกขอไข่ใบคอควายราก ส่วนใดคะเด็กๆ เอาใหม่ค่ะส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารก็ไก่ดอกขอไข่ใบคอควายรากค่ะข้อไหนคะนักเรียนนักเรียนสามารถเลือกไปตอบลงในข้อที่3ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะเมื่อนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะหรือว่าเปิดทบทวนดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนก็ได้นะคะต่อไปนะคะมาดูข้อที่4ค่ะ ดอกของพืชทำหน้าที่อะไร ข้อที่4ค่ะดอกของพืชทำหน้าที่อะไรกอไก่สร้างอาหาร ขอไข่ชูกิ่งก้าน คอควายสืบพันธุ์ ข้อที่4นะคะดอกของพืชทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆดอกของพืชน่ะ กอไก่สร้างอาหารถูกไหมคะนักเรียนถูกไหมหรือว่าจะเป็นขอไข่ชูกิ่งก้านคะคอควายสืบพันธุ์ เอ๊ะอะไรคะนักเรียนดอกทำหน้าที่อะไรนะ ต่อไปข้อที่ 5 เลยนะคะ ข้อที่ 5 ใบของพืชทำหน้าที่อะไร ทีนี้เป็นใบแล้วนะคะ ใบของพืชเนี่ยนักเรียนทำหน้าที่อะไรคะกอไก่สร้างอาหารขอไข่ยึดลำต้นคอควายสืบพันธุ์ข้อไหนคะนักเรียนข้อที่ 5 อ่านโจทย์เสร็จแล้วฟังคุณครูอ่านเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เลือกไปเติมลงเลย ห้ามเดานะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูในแบบฝึกหัดได้นะคะ นักเรียนต้องทำให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ส่วนใดของพืชทำหน้าที่ล่อแมลงนะคะ ส่วนใดคะเด็กๆของพืชที่ทำหน้าที่ล่อแมลงคะโอ้โหคุณครูใบ้ให้หมดแล้วอะกอไก่ดอกค่ะ ดอกเอาไว้ล่อแมลงไหมคะขอไข่ราก รากล่อแมลงหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นข้อคอควายค่ะ ถูกทุกข้อที่กล่าวมาเลยทั้งดอกทั้งราก ถูกไหมคะ นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ไปเติมในข้อที่ 6 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ พืชในข้อใดอาศัยอยู่ในน้ำ ข้อที่ 7 ค่ะนักเรียน พืชในข้อใดคะนักเรียนที่อาศัยอยู่ในน้ำกอไก่บัวค่ะ นี่ค่ะบัว ขอไข่คือกุหลาบค่ะ นี่ค่ะขอไข่คือกุหลาบ คอควายคือทานตะวันค่ะ อะไรคะนักเรียนที่อาศัยอยู่ในน้ำพืชชนิดใดเอ่ยที่อาศัยอยู่ในน้ำกอไก่บัวค่ะ เห็นไหมบัว ขอไข่กุหลาบค่ะ คอควายทานตะวันค่ะ ข้อไหนคะ เลือกได้แค่ข้อเดียวนะคะ ไปเติมลงในข้อที่ 7 เลยค่ะกขคนะคะ เลือกได้แค่ข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ลักษณะใดของพืชที่มีส่วนช่วยล่อแมลง ลักษณะใดของพืชคะเด็กๆที่มีส่วนช่วยล่อแมลงค่ะกอไก่ค่ะ มีหนามตามลำต้น ถูกไหมคะ มีหนามเฉยๆเนี่ย ก็ล่อแมลงและได้ละ หรือว่าจะเป็นขอไข่คะ มีใบขนาดใหญ่เกี่ยวกันไหมคะ มีใบขนาดใหญ่ก็แมลงก็ช่วยล่อแมลงได้ หรือว่าจะเป็นข้อคอควายค่ะ มีดอกสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมค่ะ ช่วยล่อแมลงได้ ข้อไหนคะกอไก่ค่ะ มีหนามตามลำต้นค่ะ ขอไข่มีใบขนาดใหญ่ คอควายมีดอกสีสวยแล้วก็กลิ่นหอม ลักษณะใดของพืชคะที่ช่วยล่อแมลงค่ะกอไก่มีหนามตามลำต้น ขอไข่มีใบขนาดใหญ่ คอควายมีดอกสีสวยกลิ่นหอม ข้อไหนคะเด็กๆ คุณครูไม่บอกนะคะ ให้นักเรียนเลือกไปเติมใส่ในข้อที่ 8 เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ เพราะเหตุใดพืชในทะเลทรายจึงเปลี่ยนใบเป็นหนาม ข้อที่ 9 ค่ะ เพราะเหตุใดพืชในทะเลทรายจึงเปลี่ยนใบเป็นหนาม กอไก่ค่ะลดการสร้างอาหารถูกไหมคะนักเรียนหรือว่าจะเป็นขอไข่คะลดการคายน้ำเอ๊ะขอไข่หรือเปล่านะ ลดการคายน้ำหรือว่าจะเป็นคอควายถูกทุกข้อที่กล่าวมาเลยทั้งกอไก่ขอไข่ก็ถูกไหมคะเพราะเหตุใดนะคะพืชในทะเลทรายจึงเปลี่ยนใบเป็นหนามกอไก่ลดการสร้างอาหารขอไข่ลดการคายน้ำคอควายถูกทุกข้อ ข้อไหนคะเด็กๆสามารถเลือกคำตอบไปเติมลงในข้อที่9ได้นะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่10ค่ะ พืชชนิดใดอาศัยอยู่บนบกง่ายมากเลยนะคะข้อที่10ค่ะพืชชนิดใดอาศัยอยู่บนบกกอไก่ค่ะบัวถูกไหมคะบัวอยู่บนบกหรือเปล่าหรือว่า ขอไข่ค่ะต้นมะม่วงอยู่บนบกหรือว่าอยู่ในน้ำคะ ต้นมะม่วงเนี่ยอาศัยอยู่บนบกหรือว่าในน้ำคะ หรือว่าจะเป็นข้อคอควายคะ คอควายผักตบชวาเอ๊ะผักตบชวามันอยู่ในน้ำหรือว่าอยู่บนบกเอ่ย ทวนอีกนะคะข้อที่10นะคะพืชชนิดใดอาศัยอยู่บนบกกอไก่บัว ขอไข่ต้นมะม่วง คอควายผักตบชวาข้อไหนคะเด็กๆสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะไปเติมใส่ในข้อที่10ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูคิดว่านักเรียนเนี่ยทำได้แน่นอนเลยนะคะนักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ คนไหนเสร็จแล้วนะคะสามารถส่งมาให้คุณครูตรวจได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Open Chat ไลน์กลุ่มนะคะกลุ่มส่งงานหรือว่าจะส่วนตัวกับคุณครูก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มส่งงานนะคะคุณครูขออนุญาตตรวจเป็น สัปดาห์นะคะเพราะว่า บางคนเขาก็ไม่ได้มีเวลาในทำในวันนั้นนะคะอาจจะทำวันหยุดวันเสาร์นะคะในตอนกลางคืนก็ได้นะคะ วันนี้ก็พานักเรียนมาทำแบบทดสอบเพียงเท่านี้นะคะพบกันในวิดีโอนะคะในวันอังคารนะคะพบกันในวิดีโอในวันอังคารแต่ว่า คุณครูก็จะลดภาระงานให้แก่นักเรียนนะคะวันอังคารนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ